สำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญที่สุดค่ะ มันเป็นการชี้ชะตาของพวกคุณทั้ง 3 คน ว่าใครจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอด TOP CHEF ของประเทศไทย
มาไกลถึงขนาดนี้อยากให้เป็นผมนะครับ
จะได้รู้แล้วว่าใครจะได้เป็น TOP CHEF กันแน่
ผมนี่แหละ ผู้ชนะ Top Chef Thailand ปีนี้
พวกคุณคงไม่คิดว่าหนทางการเป็น Top Chef จะง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ การแข่งขันของเรายังไม่จบครับ
หมดแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
รายการ Top Chef อะไรก็เกิดขึ้นได้
เป็น final ที่ไม่จบ
และนี่นะครับจะเป็นบททดสอบสุดท้ายครับที่จะพิสูจน์ความสามารถของพวกคุณ ซึ่งพวกคุณนะครับจะต้องทำคนเดียวโดยไม่มีผู้ช่วยครับ
แข่งเดียวอีกแล้วเหรอ
ขอเชิญเชฟผู้ช่วยนะครับไปรอที่ Storage Room ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ Thank you สู้ๆ Thank you
ต้อง bye bye ทีมของเราแล้วที่ฝ่าฟันมาด้วยกันในวันนี้
โจทย์นี้จะไม่มีผู้ช่วยด้วย เราต้องลุยคนเดียวนะครับ
ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ถึงไหนถึงกัน
และโจทย์ในรอบนี้ก็คือคุณต้องสร้างสรรค์อาหารระดับ Top Chef นะครับโดยที่วัตถุดิบพวกคุณรู้จักกันดีครับ
น่าจะต้องเป็นวัตถุดิบที่เราเคยใช้ไปแล้ว
คิดว่ามันเป็นข้าว คนไทยเรากินข้าวเป็นหลักเนาะ
เชิญวัตถุดิบครับ
กั้ง
กั้งตัวใหญ่มาก
รู้จักเป็นอย่างดีเลยกั้งตัวใหญ่ๆ
และวัตถุดิบหลักก็คือกั้งครับ
สิ่งที่ยากที่สุดเปิดด้วยกั้งแล้วก็ปิดด้วยกั้งเป็นอะไรที่เราไม่ถนัด
เจอกั้งอีกแล้วอ่ะโอ้ ความทรงจำไม่ดี
ในวันแรกนะครับที่พวกคุณเดินเข้ามาใน Top Chef Thailand คุณได้เจอวัตถุดิบนี้แล้วนะครับ และนี่ คือวันสุดท้ายเราต้องการให้คุณนำวัตถุดิบนี้มารังสรรค์ให้เป็นอาหารระดับ Top Chef ที่ดีที่สุด และจานนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งจานที่จะตัดสินว่าคุณมีพัฒนาการจากวันแรกอย่างไร และคุณมีความเหมาะสมที่จะเป็น Top Chef หรือไม่
เขาอยากดูพัฒนาการจากวันแรกได้เวลาโชว์ฝีมือของผมแล้ว
เป็นโจทย์สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องลุยอย่างเดียวครับ
ถึงจะเหนื่อยจะล้าแค่ไหนก็ต้องฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งให้ได้
พวกคุณมีเวลาทำอาหาร 60 นาที นี่คือการแข่งขันรอบสุดท้าย ขอให้พวกคุณทั้ง 3 คนโชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เริ่มค่ะ
9 10 คิดก่อนว่ากั้งมันเอาส่วนไหนไปทำอะไรได้บ้างเราก็ว่าจะเอาเปลือกที่แกะออกมาเนี่ยไปทำสต๊อกเพื่อเพิ่มกลิ่นของกั้งให้มันหอมมากขึ้น
ผมต้องฝากเมนูสุดท้ายที่มันเป็นเมนูที่คลาสสิก เมนูที่ได้แรงบันดาลใจจากเชฟที่ผมชอบที่สุดในชีวิต เขาทำ lobster ravioli เก่งมาก ผมทำเป็นกั้ง ravioli แทน
ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นซุปกั้งมีสมุนไพรของเอเชียนะครับ เป็นราวิโอลี่กั้งครับผม
Heliconia H Group.